สบายดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ในประเทศและต่างประเทศก็ดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับพ่อใหญ่ล้ำคือเก่า มื้อนี้พ่อใหญ่ล้ำสิพามาเบิ่งผาสาทเฮือนหินเนาะ บ้านเฮือนหิน ตอนนี้กำลังสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งทางในเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีหยังแหน่ ผาสาทเฮือนหิน ก็สูงเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ประมาณ 8-9 เมตร พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางใน นี่เพิ่นก็ใส่ตาข่ายลวดไว้เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาทางใน อันนี้คือทางในผาสาทเฮือนหินเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นทางใน ทางเทิงเขาเจ้าสิเอาแล่นมุงไว้กันแดด น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นพระเนาะ เวลาคนมาเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ หรือว่าย่อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ยกขึ้น ถ้าปรารถนาสิ่งใดก็คือยกบ่ขึ้นตามความปรารถนาของผู้ยกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ทางนั้นด้านทิศตะเวนออกตัวนี้ อันนี้ก็ประตูดอก เพราะว่ามีประตูอยู่สองข้าง นี่กกโพธิ์บักใหญ่ กกโพธิ์หลายร้อยปีแล้วมั้งพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นพระเก่าเด้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ นี่คือเป็นตู้บริจาค เวลาเขาเจ้ามาไว้สักการะบูชา อันนี้คือเป็นเวิ้งแต่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเวิ้งอันเก่าๆ ที่เขาเจ้าเฮ็ดตาข่ายอ้อมไว้นี่ อันนี้คือเป็น สิแม่นเป็นจอมธาตุ แม่นสิเป็นจอมธาตุตอนนี้ อันนี้ถึงเป็นเวิ้งระหว่างปราสาทเฮือนหินเก่า ทางหน้าทิศตะเวนออก พ่อแม่เว้าสู่ฟังเพิ่นว่าสมัยตะกี้เฮ็ดพร้อมกันกับธาตุนครพนม ทางนี้ผู้ชายเฮ็ด ทางนั้นเป็นผู้หญิงเฮ็ด ทางนั้นเป็นธาตุพนม ผู้สาวเฮ็ดธาตุพนม มีแต่ปะ บ่ได้ใส่เสื้อ ผู้บ่าวเลยไปจอบเบิ่งเพิ่นว่า ปราสาทเฮือนหินเลยบ่แล้วจักเทื่อ เพิ่นว่า เลยม้าเทนิกามาเตะ พ่อแม่เพิ่นเว้าสู่ฟัง เป็นเขตเดิ่นวัดนั่น แล้วก็มีเทคอนกรีตเข้ามาอย่างดีพี่น้องเอ้ย ทางเข้ามา อันนี้คือทางด้านทิศใต้เนาะพี่น้องเนาะ ทิศตะเวนตก อันนี้เป็นกกจำปาใหญ่ กกจำปาใหญ่ ปกติเขต อันนี้เป็นเขตอันก้อนหินที่เรียงอยู่นี่คือบ่อนขอบเขตปราสาทเฮือนหิน สมัยตะกี้ ที่เป็นกองๆ มา ขอบเขตกกจำปามันนี่ ทางทิศทางใต้นี่ติดกับแม่น้ำโขง แม่น้ำของพุ้น มีเฮือแล่นผ่านพี่น้องเอ้ย มีแต่ป่าไม้กกไม้เท่านั้น บุญประเพณีปราสาทเฮือนหินก็คือเดือน 4 เพ็งเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มตั้งแต่เดือน 4 ออกใหม่ 13 ค่ำ 14 15 ค่ำ เป็นประเพณีฉลองปราสาทเฮือนหินทุกปี ອັນນີ້ຄືປະຫວັດສາດຂອງພະທາດເຮືອນຫີນ ເພິ່ນຂຽນໄວ້ຄ້າຍໆກັນກັບບືຊິມ. ທາງເທິງເປັນກຸຕິຂອງຍາພໍ່ຍາຄູເພິ່ນຢູ່. ອັນເອົາໄມ້ຄ້ຳໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຄືຊິແມ່ນຢ້ານມັນຫຼຸດບໍ່ນີ້ໄດ໋ ເພິ່ນເອົາໄມ້ຄ້ຳໄວ້. ນີ້ກໍເປັນທາງຂຶ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງທິດທາງຕາເວັນອອກສຽງເໜືອ. ກົກປີຕົ້ນນີ້ກໍແມ່ນພໍໄດ້ 100 ປີແລ້ວບໍ່ນີ້ ຕົ້ນບັກໃຫຍ່. ນີ້ກໍຄອງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ທາງໃຕ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນແມ່ນ້ຳໂຂງ ນ້ຳຂອງ. ໂຕທີ່ຫຼຽວເຫັນຟາກເບື້ອງນັ້ນຄືເປັນດອນ ຫ້ອງດອນສະໂນດ. ເຂດອັນນີ້ຕາຂ່າຍຄືເຂດລອບວັດ. ກົກຈຳປາແຖວນີ້ປູກໃໝ່ດອກແຖວນີ້ ແມ່ນໂຕເກົ່າເຂົາເຈົ້າກໍເລີ່ມປູກໃໝ່ໆ ເປັນຕາຂ່າຍອ້ອມຜາສາດເຮືອນຫີນ.
พ่อใหญ่ล้ำพาเลาะเบิ่งปราสาทหินสำหรับนี้ก็ มื้อนี้คือสิขอจบลงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลาะบริเวณปราสาทเฮือนหินแล้ว ถ้าผิดพลาดประการใด พ่อใหญ่ล้ำก็ขออภัยนำท่านผู้ชมและพี่น้องทั้งหลายเบิดสู่ๆคน ขอจงมีสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ๆคน คลิปหน้าจึงคอยติดตามกันใหม่ รับชมตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้จบลงเท่านี้ สบายดี